สรุปผลการนิเทศกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวปาริชาติ ชัยสถิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้คณะนิเทศ ได้แก่นางพัฒนัน ด่อนดี รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุตรดิตถ์ และนางสาวนฤมลแก้วภูลปกรณ์ นักวิชาการศึกษา ลงพื้นที่นิเทศติดตามและประเมินผลกิจกรรม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสถานศึกษาในสังกัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบ หลักสูตร มีจำนวนผู้เรียนที่สมัครเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด คน จำนวนผู้เรียนที่มาเรียนในวันที่นิเทศ สองร้อยสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยมีประเด็นการนิเทศดังนี้ ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ สถานศึกษาทั้ง เก้า แห่ง สภาพที่พบ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมและลงมือปฏิบัติ สถานศึกษาส่วนใหญ่ได้ดำเนินการสำรวจความต้องการและระดมความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ เกี่ยวกับความต้องการและความสนใจด้านอาชีพ เพื่อการมีงานทำ เพื่อหารายได้เพิ่มขึ้น และพัฒนาต่อยอดจากอาชีพเดิมที่ทำอยู่ วิทยากรส่วนใหญ่มีความรู้ ความสามารถและใช้ภูมิปัญญาในชุมชน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันกับผู้เรียน ซึ่งสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์อาชีพในชุมชน ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ มีการใช้สื่อ วัสดุและอุปกรณ์ สอดคล้องกับกิจกรรมตามบริบทในพื้นที่ของประชาชน สามารถเข้าสู่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และจำหน่ายสินค้าในชุมชน ต่อยอดไปสู่การจัดจำหน่ายผ่านช่องทางระบบออนไลน์ ภาคีเครือข่ายส่วนใหญ่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชุมชน พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ เอื้อเฟื้อสถานที่จัดกิจกรรม และวางแผนในการทำงานร่วมกัน ทั้งกำลังคน ทรัพยากร งบประมาณ วัสดุ และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ด้านปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ หนึ่ง สถานศึกษามีคู่มือการจัดการศึกษาต่อเนื่องในการใช้เป็นแนวทางการจัดกิจกรรม สอง ผู้บริหารระดับจังหวัดและอำเภอให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนและสร้างความรู้ ความเข้าใจแก่บุคลากรและวิทยากรวิชาชีพการศึกษาต่อเนื่อง สาม วิทยากรวิชาชีพมีความรู้ ความสามารถตามหลักสูตร สามารถจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายได้ สี่ หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องมีความสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยผ่านกระบวนการทำเวทีประชาคม และการสำรวจความต้องการ ห้า วัสดุฝึกสามารถใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน หก เครือข่ายในพื้นที่ให้การสนับสนุนด้านต่างๆ เช่น อาคารสถานที่จัดกิจกรรม วิทยากร วัสดุและอุปกรณ์ เจ็ด สามารถนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ปัญหาอุปสรรค หนึ่ง ปัจจุบันค่าวัสดุฝึกบางประเภทมีราคาสูง ทำให้วัสดุไม่เพียงพอต่อการจัดกิจกรรม สอง สถานศึกษาบางแห่งมีระบบอินเทอร์เน็ตที่ไม่ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการ ทำให้การใช้สื่อ เทคโนโลยี ประกอบการเรียนการสอนไม่เสถียรภาพ สาม พื้นที่จัดกิจกรรมห่างไกล ส่งผลให้บางกิจกรรมไม่ได้รับการนิเทศตามแผน ข้อนิเทศต่อผู้รับการนิเทศ หนึ่ง ควรพัฒนาวิทยากรวิชาชีพให้มีทักษะ ด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อดิจิทัล มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ต่อผู้รับบริการได้อย่างทั่วถึงหลากหลายช่องทาง สอง ควรส่งเสริมให้วิทยากรวิชาชีพมีความรู้ในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สาม แนะนำให้ครูกศน.ตำบล ติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จัดทำทำเนียบผู้จบหลักสูตร คลังหลักสูตร และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อยกย่องผู้ที่ประสบความสำเร็จ และนำข้อมูลไปพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานต่อไป ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาต่อสถานศึกษา หนึ่ง สถานศึกษาควรมีการประเมินการใช้หลักสูตรของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สอง สถานศึกษาควรมีการประเมินจุดเด่น จุดควรพัฒนา ข้อเสนอแนะ เพื่อนำผลไปวางแผนการดำเนินงานครั้งต่อไป สาม ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากภาคีเครือข่ายต่างๆ สี่ ควรมีการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และนำผลการนิเทศมาแก้ไข ปรับปรุงพัฒนา ห้า สรรหาวิทยากรที่มีความรู้ ความสามารถให้เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมและหลักสูตรใหม่ๆ ทันต่อโลกยุคดิจิทัล